สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 12457 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน แม้กระทั่งโทรศัพท์ที่กำลังเข้าซ่อม เลขเบอร์โทรศัพท์เป็นสื่อ 16598 เลขท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานเป็นสื่อนะคะ หรือใครมีน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงก็ให้โชค 28195 หรือเลขจากคนท้อง หรือคนตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 21438 เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ หรือถ้าช่วงนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ เลขที่บิลจำนวนเงินที่ชำระเป็นสื่อ 16247 คนวันพุธกลางคืน ถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของเขาเป็นสื่อ 13082 คนวันพฤหัสจะฝันแม่น เลขจากความฝัน หรือถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมว สัตว์เลี้ยงก็ให้โชค เลขที่บ้านให้โชค เลขที่ทำงานให้โชค 10859 มีวัตถุมงคลนะที่เป็นพระราหู เลขเซียมซี เลขล็อตนัมเบอร์ของพระราหู เป็นสื่อ 61852 ตรงนี้ใครดูแลคุณแม่นะคะ ขอพรแม่นะคะ หรือถามเลขจากแม่ นอกจากนี้เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 31059